มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเอาแตงโมไปให้นกมากินค่ะ กลายเป็นประเด็นที่มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นในหลายทิศทางนะคะ จากกรณีสาวผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์เล่าเรื่องราวหลังจากไปซื้อแตงโมมากินที่บ้านค่ะ โดยกินไปแล้วครึ่งลูกนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเธอกลับเริ่มรู้สึกผิดปกติกับร่างกาย ก่อนตัดสินใจเอาส่วนที่เหลือไปแขวนเอาไว้ เผื่อว่านกหรือว่ากระรอกจะมากิน แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหมายค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องราวของแตงโม นี่คือแตงโมที่เราซื้อมาตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน เรากินไปครึ่งลูก หลังจากกินได้ไม่นานนะคะ เรามีอาการซึมเศร้า แตงโมอีกครึ่งลูก เราทิ้งไว้ในตู้เย็น จากนั้นพี่นุ้ยบอกว่าเป็นเพราะว่าแตงโมหรือเปล่า ที่ทำให้เรานั้นมีอาการ แต่เราก็ยังไม่ค่อยเชื่อค่ะ เพราะคิดว่าเราเครียดมากกว่าค่ะ เช้าวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เรากับเพื่อนๆช่วยกันเคลียร์ตู้เย็น ตอนแรกจะเอาแตงโมไปทิ้ง แต่เปลี่ยนใจเอาไปแขวนไว้ให้นก ให้กระรอกมากินจะดีกว่า ผ่านมาจนถึงวันนี้ เจ็ด วันแล้วนะคะ แตงโมเป็นอย่างที่เห็น ยังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากิน และก็ไม่เปลี่ยนด้วยค่ะ ความน่ากลัวก็คือเรากินมันเข้าไปแล้ว และการที่ร่างกายของเราแสดงอาการซึม สัตว์ยังไม่กินเลยอะ แต่เรากินเข้าไปเยอะมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ